เหมือนดังพงเผ่า ต้นตระกูลไทย
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับขอต้อนรับเข้าสู่การเสวนา เรื่อง ราชอาณาจักรไทยกำลังเสียดินแดนนะครับ วันนี้ ส่วนที่อยากจะพูดถึงเป็นพิเศษนะครับอาจจะมีส่วนอื่นด้วยแต่ว่าที่อยากจะมองก็คือเรื่อง เบื้องหลังความขัดแย้ง ไทยกัมพูชาว่าไปแล้วก็ไม่ใช่ความขัดแย้งไทยกัมพูชาครับแต่เป็นความขัดแย้งระหว่าง ภาคประชาชนของไทย กับรัฐบาลไทยที่ไปสมคบกับรัฐบาลกัมพูชาอย่างนี้จะถูกต้องกว่า เพราะเวลาบอกว่าเป็นความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชานี่มันไม่ชัด จริงๆถ้าจะเป็นความขัดแย้งเนี่ยก็คือฝั่งหนึ่ง คือรัฐบาลไทย หลายยุคหลายสมัย นับแต่ทักษิณก็ว่าได้ รัฐบาลไทยบางยุคบางสมัยรวมทั้งรัฐบาลชุดปัจจุบัน สมคบผลประโยชน์กับรัฐบาลกัมพูชา นั่นฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งก็คือทางฝั่ง ภาคประชาชนพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยอย่างพวกเราครับนี่คือคู่ขัดแย้งหลักตอนนี้ ซึ่ง เรากำลังจับตาสิ่งที่เรียกกันว่า ผลประโยชน์ ในทรัพยากรธรรมชาติ ที่อ่าวไทย วันนี้ดร.วิวัฒน์ชัยอัฏฐากร เขียนบทความ อธิบายเรื่องไทยกัมพูชาปัจจุบัน จากหนังสือชื่อ The Tyranny of Oil หรือว่าสามทรราชน้ำมัน หนังสือเล่มนี้เนี่ยหนังสือที่ชื่อทรราชน้ำมันเนี่ยนะครับ ได้วิเคราะห์เจาะลึกเปิดโปงขบวนการเอาเปรียบประชาชนโดยสามทรราช ก็คือ 1. รัฐ หรือข้าราชการนะครับรัฐหรือว่าพวกข้าราชการ 2. นักการเมือง และ 3. บริษัทน้ำมัน ซึ่งให้ภาพอธิบายขบวนการผูกขาดธุรกิจน้ำมันที่ ก่อกรรมทำเข็น นะฮะด้วยการ ตั้งราคาน้ำมันแพงๆทำลายชั้นบรรยากาศและเป็นต้นเหตุแห่งสงครามแย่งชิงบ่อน้ำมันที่ทำลายสันติภาพของโลก และหนังสือเล่มนี้ก็ได้ฉีกหน้ากากทรราชน้ำมันไร้พรมแดน นะครับเรื่องนี้เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องกัมพูชาแน่นอนครับพี่น้องครับเพราะว่าวันนี้ กัมพูชาพยายามจะนำเรื่อง สองชาติสองประเทศเนี่ย นำไปสู่ เวทีสากลเวทีระหว่างประเทศและพี่น้องต้องเข้าใจว่าเวทีระหว่างประเทศเนี่ยจะมีมหาอำนาจที่ หนุนหลังกัมพูชาเพราะผลประโยชน์ทางด้านธุรกิจน้ำมัน จาก MOU 43 พี่น้อง MOU 43 มันปล้นแผ่นดิน พอ MOU 44 มันปล้นทะเลปล้นน้ำมันในทะเลพี่น้องต้องยึดหลักนี้ไว้นะครับ จาก MOU 43 ถึง MOU 44 พรมแดนไทยกัมพูชานี่มีความยาวเกือบ800กิโลเมตร ทางบกมีข้อพิพาทกันกว่า10จุด และทางทะเล ซึ่งยังไม่ค่อยได้พูดถึงกันมากนักยกเว้นการ พูดที่เวทีตามต่างจังหวัดที่เราไปเดินสายนะครับ ทางทะเลกำลังจะกลายเป็นจุดเดือด การยึดแผนที่คนละฉบับระหว่างไทยกับกัมพูชา การยึดแผนที่คนละฉบับไม่ใช่แค่เรื่องอัตราเท่านั้นแต่เป็นเรื่องผลประโยชน์ การยึดแผนที่คนละฉบับจะได้ผลเสียอย่างมาก การไม่ยอมกันชนพื้นที่ทับซ้อนแถบอ่าวไทยอาจจะเป็นชนวนศึกรอบใหม่ในอนาคต ในการปักปันเขตแดนถ้ากัมพูชาได้พื้นที่บ่อน้ำมันบ่อใหญ่คือริมตะเข็บชายแดนติดไทยการขุดเจาะบ่อใหญ่ตามหลักวิทยาศาสตร์จะดูดน้ำมันจากบ่อเล็กคือทางไทยที่อยู่ติดกันเอาไปใช้อย่างสบายๆเขาอาจจะดูดน้ำมันของเราถึงกับเกลี้ยงบ่อ ประเทศของเราคงเสียค่าโง่เอาได้จากการขาดความสามัคคีและความช่อฉนของคนบางกลุ่มที่ทำให้ไทยเสียเปรียบและพวกนี้ก็หากินกับทุกรัฐบาลรวมทั้งตัวรัฐบาลเองด้วยใช่ไหมครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น ลองหาอ่านดูนะครับบทความของอาจารย์วิวัฒน์ชัยอัฏฐากร เรื่องทรราชน้ำมันนำมาเชื่อมโยงกับเรื่องผลประโยชน์ในอ่าวไทย จาก MOU 43 เรื่องทางบกมาสู่ MOU 44 เรื่องทับซ้อนทางทะเล อาจารย์บอกว่า ประชาชนในฐานะใดก็ตามใครก็ตามที่ต้องการเห็นวิถีที่จะนำไปสู่การยุติการสู้รบ ไม่ให้เกิดการบาดเจ็บสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของประเทศทั้งสองควรแสวงหาความจริง ควรทำความเข้าใจสาเหตุของการเกิดสงครามครั้งนี้ในหลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการเมืองสังคมวัฒนธรรมเชื้อชาติประวัติศาสตร์โบราณคดีกฎหมายเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศรวมทั้งเรื่องทุนนิยมและโลกาภิวัตน์ ถ้าพิจารณาสาเหตุของการเกิดสงครามในครั้งนี้ในมิติประวัติศาสตร์เป็นสำคัญคนไทยก็คงไม่พ้นที่จะด่าคนไทยด้วยกันเองที่ไม่ใช่มีความคิดแบบตนหาว่าเป็นพวกคลั่งชาติเป็นพวกชาตินิยมหัวรุนแรงทั้งที่ทุนนิยมโลกาภิวัตน์และการเมืองภายในของกัมพูชาต่างหากที่เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดสงครามครั้งนี้เป็นอย่างมาก แต่ปัจจุบันการรับรู้ของคนไทยสะดวกรวดเร็วในยุคเทคโนโลยีข่าวสารไม่อาจปิดบังกันได้ง่ายๆการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันจะช่วยให้มนุษย์มีความรอบรู้มากขึ้นและกว้างขึ้นเพราะฉะนั้นอาจารย์วิวัฒน์ชัยบอกว่า ในช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านนี้ ประชาชนคนไทยควรตั้งสติประคับประคองสังคมไทยสู่สันติภาพ ใช้ปัญญาคัดค้านความรุนแรงทุกรูปแบบ และ ประนามความผิดพลาดของรัฐ นะครับประนามความผิดพลาดของรัฐที่ผลักประชาชนและทหารให้เป็นเบี้ยต้องบาดเจ็บล้มตายในสงครามไทยกัมพูชา ทั้งคนไทยและคนเขมรนับหมื่นนับแสนต้องอพยพหนีตายได้รับความเดือดร้อน แต่ทรราชน้ำมันนั่นแหละคือตัวการสร้างความวุ่นวาย จำได้ไหมครับทรราชน้ำมัน รัฐ ในที่นี้ก็คือทั้งรัฐไทยแล้วก็รัฐกัมพูชา ข้าราชการในที่นี้ก็คือข้าราชการกระทรวงอะไรครับพี่น้องครับกระทรวงการต่างประเทศนั่นคือพวกหนึ่งนักการเมือง ฮุนเซน ประวิตรสุเทพและก็บริษัทน้ำมันอย่างพวกโททาลเชฟรอนอะไรต่างๆนี่คือสามทรราชน้ำมันที่อาจารย์วิวัฒน์ชัยบอกว่า คือตัวการสร้างความวุ่นวาย สามทรราชน้ำมันนี้อยู่ในโครงสร้างอำนาจทั้งภาคการเมืองภาครัฐ ภาคบรรษัทน้ำมัน เรามีหน้าที่ต้องมาช่วยกันกระชากหน้ากาก ของคนพวกนี้ และต้องช่วยกันทำสังคมให้เป็นธรรมก่อนที่สังคมจะยุ่งเหยิงไร้ระเบียบมากกว่านี้โดยเฉพาะต้องทำให้ส่วนแบ่งจากผลประโยชน์ก๊าซน้ำมันสู่มือประชาชนไทยและการพัฒนามากกว่าจะไปสู่มือทรราชน้ำมันและต่างชาติซึ่งเอาเปรียบคนไทยตลอดมา นี่ประเด็นหลัก เพราะบางคนบอกว่า 4.6 ตารางกิโลเมตรไปสนใจอะไรเท่าแมวดิ้นตายมาสนใจผลประโยชน์ในอ่าวไทยดีกว่าทำเหมือนคนไทยโง่ คิดว่าผลประโยชน์พวกนี้คือผลประโยชน์ของชาติไม่ใช่ ผลประโยชน์ของ กระเป๋าสตางค์ของ เขาทั้งคู่คือฮุนเซนกับนักการเมืองไทยใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้เราจะมากระชากหน้ากาก กระชากหน้ากาก สามทรราชน้ำมันที่ทำให้เกิดภาวะที่ คนไทยต้องอพยพหนีทหารเขมรเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยครับ อดีตเรามีแต่คนเขมร อพยพหนีตายจากการสู้รบในประเทศความขัดแย้งของเขา แต่วันนี้คนไทยต้องอพยพ หนีทหารเขมรที่รุกรานเข้ามายังดินแดนของประเทศไทยวันนี้ต้อนรับวิทยากรสองท่านนะครับ โฆษกพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ และอาจารย์เทพมนตรีลิมปพยอมครับ นักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์ครับ วันนี้เห็นบทความอาจารย์ปานเทพอยากให้อาจารย์ปานเทพได้ ขยายความหน่อยครับที่บอกว่ามันเป็นครั้งแรกที่น่าอดสูใจยิ่งนัก ที่เราเห็นภาพคนไทยต้องอพยพหนีตายจากการรุกรานของทหารและกองกำลังของกัมพูชาเชิญครับอาจารย์ครับ
กับสวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ผมนึกว่าท่านนายกรัฐมนตรี จะพูดอะไรสักนิดหน่อยหรือจะพูดตอบโต้พันธมิตรผมก็นึกว่าจะมาโต้ตอนเย็นปรากฏว่าท่านก็หุบปากลงไปเยอะก็เลยไม่มีอะไรประตอบโต้ท่านสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก่อนจะเข้าเรื่องที่ผมอยากจะพูดที่เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ก็อยากจะมาแลกเปลี่ยนกับบรรยากาศวันนี้สักเล็กน้อย ที่เกิดเหตุการณ์ระทึกใจเล็กน้อย เราทำกิจกรรมสองอย่างในวันนี้กิจกรรมที่หนึ่งก็คือเรามีคาราวานรถ บรรทุก4คัน เดินทางไปที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อให้ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภค นะครับพร้อมทั้งเงินทั้งหลายเนี่ยไปช่วยชาวบ้านและทหารที่ได้รับความเดือดร้อนและบาดเจ็บ อยากรู้ผลไหมครับว่าเป็นยังไง อยากรู้นะครับ เราไปขณะที่มีการพูดคุยกันนั้นเองนะครับ ทหารก็ได้ประสานมาโดยตลอดว่าที่ศรีสะเกษเนี่ยศูนย์ ที่เราทำโรงบุญช่วยแจกให้กับชาวบ้านนี้นะครับมีสินค้ามากมายเหลือเกินแล้วทหารขอความช่วยเหลืออย่างหนักที่จังหวัดสุรินทร์บริเวณปราสาทตาเมืองทมและปราสาทตาควายซึ่งตึงเครียดมาก พอเราขับไปถึงผมไม่ได้ไปเองนะครับจากการรายงานของคุณแก่นฟ้าแสนคำ ก็ปรากฏว่ามีทหารมาเป็นร้อยเป็นร้อยเลยนะฮะ คุณแก่นฟ้าก็ตกใจมากว่าเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าทหารเหล่านั้นเขารอพวกเราด้วยความดีใจอย่างยิ่งครับ เขาฝากข้อความมาด้วยครับว่า เขาขอขอบคุณพี่น้องอย่างมาก มันเป็นขวัญกำลังใจอย่างยิ่งให้เขาทำงาน เขาจะรบป้องกันประเทศอย่างขาดใจหากมีกำลังใจแบบนี้ เขาฝากบอกมาด้วยนะครับบอกว่า ถ้าไม่เป็นการรบกวนเกินไปขอให้โครงการนี้ได้ดำเนินการต่อเพราะเขาต้องการอย่างยิ่งในการช่วยเหลือจากพี่น้องประชาชนและขวัญกำลังใจให้รู้ว่าเราสนับสนุนพวกเขาอยู่ครับพี่น้อง และจุดที่สองเราก็เลยขนถ่ายสินค้าไปยังฐานของเขานะครับทั้งกรมทหารราบที่23และกรมทหารราบที่31รักษาพระองค์ครบถ้วนบริบูรณ์ด้วยความยินดีอย่างยิ่งจากทหารไทย และรถเราก็ไปต่อที่อำเภอกันทรรักษ์นะครับไปถ่ายลงสินค้าที่บริเวณโรงบุญของพันธมิตรก็มีคิวรอยาวเหยียดเลยครับมารอรับของด้วยความดีใจอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่รัฐบาลพูดมาตลอดว่าพันธมิตรไปแล้วจะเกิดความวุ่นวายประชาชนไม่พอใจนั้นพี่น้องเห็นไหมครับว่ามันเป็นวิชามารของฝ่ายรัฐบาลโดยแท้ ความรักชาติและความห่วงอาทรของคนไทยของพี่น้องประชาชนที่ชุมนุมเพราะรวมพลังปกป้องแผ่นดินนั้นได้สร้างความซาบซึ้งและความสามัคคีของคนในชาติต่างหากครับที่เรารักชาติด้วยกัน เรื่องที่สองครับ การที่เขาปิดล้อมเราหลังจากปล่อยให้เราเดินจากถึงที่ลานพระรูปทรงม้าผมขอแจ้งผลว่า มันเป็นการถวายสัตย์คำปฏิญาณที่ขณะที่เราทำงานอยู่ตรงนั้นแล้วก็ถวายสัตย์อยู่ตรงนั้นเนี่ย มีประชาชนยังเดินมาไม่สิ้นสุดกระแสของประชาชนเลยครับเดินมาอย่างไม่ขาดสายน่าภูมิใจอย่างยิ่งครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมือให้กับพวกเราทุกคนด้วย และข้อสำคัญครับพี่น้อง การเดินทางของเราเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่มีเหตุปะทะเป็นการชุมนุมสงบและอหิงสาปราศจากอาวุธอย่างแท้จริงมีความศิวิไลและความงดงามอย่างยิ่งครับ สำนึกแห่งความรักชาติมันเกิดขึ้นที่นี่ ที่ที่เรากำลังจะบ่งบอกให้กับพี่น้องประชาชนไม่ใช่เฉพาะที่นี่แต่ที่ชมอยู่ที่ ASTV